ต้มปลาแดกนัวค่ะต้มเองค่ะ สูตรนี้ครูรัชนีคิดเองนะคะ ใส่ชูรส5 บาท 10 ทองเทจวดจวดจวด
เอาบ่ได้ใส่อันนั้นบ่สั่น บ่ได้ใส่กะปิน่ะ
นัวละจ้านัวมาก
ใส่แล้วแม่คั่วใส่แล้ว
บ่
ชิมแล้วปรากฏว่านัว
ไม่ได้ใส่ชูรสไม่ใส่เราไม่กินชูรส
ผ่านค่ะ เรากินคลีนเหรอคะ
เราไม่กินอันที่ไม่ใส่ไม่กินชูรส
เราไม่กินตัวที่ใส่ชูรส
เออ
เออ
พ่ออยู่ห้อง
เราไม่กินอันที่ไม่มีชูรส
อืมถูก
นะคะ อุปกรณ์
นี่เจ้ากะแค่ถ่ายนี่ เวลาถ่ายเจ้าไหนอยู่นี่
อืม
แล้วเจ้าก็เทตรงนี้ค่ะ
อือฮึ
เกลือไม่ใส่จะ
ไม่มือเอาปากมาขึ้นใหญ่
อืม
วันนี้
เลิศปลาแดก นัวนัว
หอมไหมได้กลิ่นไหม
หอมชื่นใจ
เออหอมมาก
ผลมาไม่ต้อง
อืม
บอก
นอนเขาพูดอย่างนี้ไว้
ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่พูดนี่เราก็ไม่รู้นะคะ
ซุกแล้วบ่น่ะซุกแล้วถ้าเอามาใส่นี่เลย
เขาจะเอาให้นอนอย่างเดียว
ใช่
เจ้าป๊อปน่ะนอนอาทิตย์หนึ่ง
ใส่นี่เลยเลยจะเอาน้ำปลาแดกใส่
60,000
แล้วก็เอาลวกลงลวกเอาไว้กินกับ
จ่ายไปเลย60,000น่ะ ไปนอนไปฮอดปุ๊บสั่งเขานอนน่ะกะจ่ายเลย15,000
อืม อืม
อันนี้เราก็ไปตรวจแค่เลือดนะเพราะว่ามันเร็วกว่าของรัฐ
เออโอ้คู่ซา
เชฟรัชนีกับสุกัญญา
ไงคะแค่นั้นเองอะนะ
อืม
บ่ดอกมันเอาแต่เงินไป
เซบะ
ลาวออกมายังบ่มีเงินเขาเลยไม่มีคนเข้าไอ้อันนั้นเลย แล้วการรักษาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเราอยากไอ้นั่นเฉยๆสะดวก
สะดวกสบาย นะ
อยากรอนาน
มันเร็วนะ
อืม
ข้อดีคือมันเร็ว เหมือนครูปูเหมือนกันก็เอาลูกไปตรวจเลือดที่นั่นตลอดแต่เวลานอนต้องเอามานอนมุกดาหารอย่างนี้เห็นไหม
เลิศเลิศเลิศ
เออใช่
เราไม่ไหวหรอกนะ ก็หาก็เอาไปตรวจเลือดเฉยๆผลแลบเขาเร็วไงคะ
ค่ะ ของแม่นะอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์แต่ว่าแม่ ขี้คร้านเบิ่งปวดหวาน แต่ร้านตอนนี้น่ะอยู่ห้องแลบแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่กาฬสินธุ์แล้ว ย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์แล้วอยู่ห้องแลบ
ไม่นะ
ลูกอานาน่ะนะ
อ
แต่
เอาเป็นบล็
ืม
สะกุ้งนะ
อกเกอร์ เออไม่ใช่ยูทูบเบอร์
จบ
กำลังหั่นอยู่ค่ะ
อันนั้นพยาบาลอีสังเทคนิค
หั่นเป็น
ให้ดังเด้อแล้วมารีวิวร้านข้างหลัง
อ๋อตัวนี้
ให้มันพูดให้ชัดก่อน
มันได้น้ำเอื่อยมัน
เวลาพูดนะต้องพูดช้าๆนะ
ได้น้ำเอื่อยน้ำเอื่อยเขาฟัง เออไม่ชวนแม่เลยแม่อยากไปอยู่แล้วเบี้ยมันขายเท่าไหร่อ่ะ
ไปไหนคะ
สตรอเบอรี่อ่ะ
เอาซิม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 
เขาสองต้น
ต้นเท่าไหร่ แพงแพง
110
เอาเลยเอาเลย
เลยเหรอ
ร้อยต้นละ70
โอ้
นามีนะยาง
โอ้ย
ไหนเอามาหรือยัง
ไปไหน
เอามาแล้ว
โอเคหรือ
ต้น
อืม
ยัง
ใหญ่ไหม
วัฒนา
ใหญ่อยู่
โอเคไหม
มีลูกด้วย
ใส่ไปได้อีกมันมั้ง
ค่ะก็เริ่มออกดอกแล้ว
โอเค
ใส่เลยยายทุกคนนี่แบบหน้ามาตัน
เสียเขาพาไปอยู่
เอามาสั่ง
เอายังบ่ลืมบักนาวเราเดี๋ยว
แล้ววันนั้นข้าวฟ่างก็ไปนะ
ไปมือไหนก็ไปแต่ว่าแม่บ่ได้ไป
เรามักมะนาว
ก็ได้แล้วแต่คนชอบแต่ปกติก็เขาบอกเขาไม่ใส่
น้ำ แม่เตรียมแปลงปลูกไว้แล้วแม่สิเอามาปลูก
อืม
แต่คนไหนชอบเปรี้ยวใส่ก็
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ก้อยข้าวปุ้นร้านไหนนี่
เอาซีมซะก่อนกลัว
ร้านอะไรนี่
เอาแม่ซิมมาแม่
บ่
<laughs>
ก็บ่กินข้าวปุ้น
โอ้ย
ร้านรัชนีตีพญา
เป็นได้ไงล่ะบัด
เป็นผ้าก็กระปุ่นก่อน
เราซื้ออะไรเราซื้อไมเนอร์
เออ
บ่ได้ฮอด
ราคาหมื่นกว่า
เราเว้าไป
ค่ะค่ะ
ก็เลยราคา
เอาก็บอกเอาไว้ให้เนื้อในนี้
เขาจะเป็นการพูด
บ่ได้กินหยังคือบ่อิ่มโอ้เออบ่เออคือกินคืออิ่มวะ
ตอนโอน่ะที่ไปหาไอโอน่ะบอก
น่าอิ่ม
ซื้อหมดหลายหมื่นเลย มาถามคุณปูน
รองเท้าสตาร์ทที่จ้า
เอาคือว่าจงไว้ให้หลานเนี่ย เอาไว้ให้หลานแม่นะ เป็นควายเป็นเขี้ยมันน่ะ
อะไร
ไก่เกยเนี่ยเอาไว้แม่ใส่กล่องเอาไว้
มันมาหาพี่อ้อไหมมันบอกพี่อ้อว่าอะไร
เออใส่กล่อง
ใคร
อันนั้นนะ
อ่ะเกียร์สนี่นะ
อะไรนะโกเลียโกเลียอะไรเหรอ
เอาต่อเลยค่ะ อันนี้เนาะเอา
โอ้ย
มันจักมันพูดอะไรพี่เวียน
เอา มินนี่ด้วยนะ
เศร้าเศร้าเศร้ากับโกเลียน่ะเศร้าโลด
เรียกเขาบอก
ถามข่อยนี่
ไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็
น้อยนึงพอ ค่ะ
ถ้าซื้อแล้วก็ไม่มีกิน
จงไปถ่ายวินเนอร์ซ่านี่นะ
พัฒนาการอย่างข่อยซื้อให้บักโอมบักโอมบ่ได้เร็วขึ้นจักดีเลยบักโอม
เอาใส่ถุงไว้ เอาใส่กล่องมันไว้คือเก่ากระแสมันบ่คือเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวไปเลือกเพิ่มก่อน
เอาอันนี้ปิดแล้วไง
เติมตังค์ เออ
พี่แล้วไง มันบ่อยากพอ
กินโลด
ไว้ทีนี้กันเหลือแล้ว
จ้า